<coughs> ได้ยินเสียงไหมโอเค여러분 안녕하세요 KHEM KOREA 입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะเข็มค่ะ
นักเรียนที่ต้องการหนังสือเรียนประกอบกับคลิปใน Youtube สั่งทาง Line ได้เลยนะคะ ที่ Line แอทเข็ม เค อาร์ ค่ะ
ทุกคนคะวันนี้นะคะเข็มจะมาออกเสียงคำว่างงปะให้ฟังนะคะพอดีว่าเข็มเนี่ยได้โพสต์คำว่างงปะนะคะที่เป็นภาษาเกาหลีเนาะรวมประโยคในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาทีนี้มีเพื่อนๆเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าเออรบกวนเขียนคำอ่านให้ได้ไหมคะแล้วก็เอออยากให้พี่สอนทางแบบทางการสุภาพนะคะแบบนี้ทีนี้ในประเด็นเรื่องการเขียนคำอ่านนะคะเข็มเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วว่าเออเข็มได้ทำคลิปสำหรับการฝึกอ่านไปแล้วสำหรับคนที่เรียนเบื้องต้นนะคะเริ่มกันพร้อมกันเลยตั้งแต่พยัญชนะสระประโยคแบบนี้นะคะแล้วก็ออกเสียงพร้อมกันเนาะส่วนใหญ่นักเรียนของเราทุกคนนะคะจะเข้าไปดูที่นั่นก่อนเสร็จแล้วก็มาลองฝึกอ่านตามทีนี้มันจะมีบางคลิปที่เข็มทำเสียงออกไปให้ด้วยนะคะแต่ว่าในกรณีเคสเนี้ยคำว่างงปะเนี่ยเป็นเป็นโพสต์เฉยๆแล้วก็เป็นโพสต์รูปเข็มไม่ได้เขียนคำอ่านให้เพราะว่าต้องการให้คนลองอ่านเองทีนี้ทุกคนก็จะรู้สึกว่าอ่านแล้วจะออกเสียงยังไงจะรู้ว่าถูกหรือเปล่านะคะวันนี้เข็มก็เลยจะมาออกเสียงให้ฟังว่าออกเสียงยังไงนะคะตรงกับที่ทุกคนอ่านหรือเปล่าโอเควันนี้เราจะไปกันช้าๆนะคะทุกคนคำว่างงปะนะคะเข็มเขียนคำว่าอีเฮคานิอีเฮคานิใช่ไหมคะอีเฮมันเขียนว่าอีแฮใช่ไหมคะเข็มจะเล่าให้ฟังตลอดว่าคนเกาหลีเนี่ยชอบออกเสียงสระแอนะคะเป็นสระเอนะคะในกรณีที่ไม่มีตัวสะกดนะเออเช่นอีแฮเนี่ยเขาจะออกเสียงว่าอีเฮอีเฮแบบนี้นะคะอย่างคำนี้จึงออกเสียงว่าอีเฮคานิทุกคนลองออกเสียงตามค่ะอีเฮคานิอีเฮคานิโอเคคำว่าคานิอีเฮคาดาอีเฮคือความเข้าใจใช่ไหมคะคาดาแปลว่าไปทีนี้เขาจะถามว่าความเข้าใจเนี่ยมันไปไหมไม่ได้หมายถึงว่าไปแล้วหรือยังนะคะแต่หมายถึงว่าเอ่อ you เข้าใจไหม you get กับสิ่งที่เรากำลังคุยกันไหมนะคะเข้าใจหรือไม่นะคะอีเฮคานี้คำว่านี้ลงท้ายนะคะเป็นรูปไม่สุภาพนะคะใช้กับเพื่อนได้ใช้กับรุ่นน้องได้ใช้กับคนสนิทได้นะคะคำว่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ผู้ใหญ่นะคะจะใช้กับเด็กอย่างเช่นมีความเอ็นดูนิดหน่อยนะคะก็จะรู้สึกว่าอีเฮคานี้นะคะแบบเข้าใจไหมนะมันจะมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กมากกว่าเพิ่มความนุ่มนวลในประโยคเข้ามานะคะแล้วก็ใช้กับผู้ใหญ่ไม่ได้นะเป็นความไม่สุภาพนะคะโอเคประโยคแรกนะคะตอนนี้คือเข้าใจใช่ปะ지금 이해 가니ใช่ไหมคะมาออกเสียงพร้อมกันนะคะ지금 이해 가니 지금 이해 가니 지금 이해 가니ตอนนี้คือเข้าใจปะเนี่ยตอนนี้ใช่ไหมคะ지금 이해 가니เข้าใจปะวะตอนนี้คือเข้าใจไหมเห็นคุยกับเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนก็แบบเออเม่อๆไปนะคะแล้วก็ถามว่าเข้าใจเนาะเข้าใจปะแบบนี้นะคะโอเคใช้แบบนี้ทีนี้ตัวอย่างที่สองที่เข็มยกมานะคะคือคำว่าอีเฮอันคานิโอเคออกเสียงพร้อมกันค่ะอีเฮอันคานิ 이해 안 가니 이해 안 가니 ปกติแล้วนะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะ เวลาคนเกาหลีตั้งคำถาม แทนที่เขาจะถามว่าเข้าใจไหม เขามักจะถามว่าไม่เข้าใจหรอ หรือไม่จุดๆหรอนะคะ เป็นการตั้งประโยคคำถามแบบรูปปฏิเสธ แทนที่จะถามว่ากินข้าวไหม เขาจะถามว่าไม่กินข้าวหรอ แบบนี้นะคะ ลองสังเกตดูส่วนใหญ่เขาจะใช้แบบนี้นะ โอเค ประโยคที่สามค่ะ 이해가 안 돼요 이해가 안 돼요 พอมีโยเข้ามาใช่ไหมคะ เรารู้แล้วว่าเป็นรูปสุภาพนะคะ มาออกเสียงพร้อมกัน 이해가 안 돼요 이해가 안 돼요 โอเคนะคะทุกคน 이해가 안 돼요 안 돼요 นะคะ แปลว่าไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่เลย เพราะฉะนั้นคำนี้จึงหมายความว่าไม่เข้าใจอะค่ะ ไม่เก็ตมันมันไม่เข้าใจอะแบบนี้นะคะ 이해가 안 돼요 เวลาที่จะบอกว่าเราอะไม่เข้าใจ 이해가 안 돼요 이해가 안 됩니다 ได้นะคะทุกคนอ่ะทีนี้มาดูประโยคสุดท้ายนะคะ 조금 헷갈려요 헷갈리다 นะคะรากศัพท์ 헷갈려요 นะคะ แปลว่างงว่ะ สับสนแบบนี้นะคะ โอเค ถ้าเราจะบอกว่างงนิดหน่อยอะค่ะ ใช้กับผู้ใหญ่นะ เวลาเราพูดกับผู้ใหญ่หรือพูดกับผู้อื่นที่เราไม่ค่อยสนิทนะคะ เราจะบอกว่าเออมันงงนิดหน่อยอะค่ะ เราจะพูดแบบนี้ 조금 헷갈려요 조금 헷갈려요 งงนิดหน่อยค่ะ โอเค ตอนนี้ทุกคนออกเสียงตรงกับเข็มไหมคะ ออกเสียงใกล้ๆเข็มไหมคะ น่าจะออกเสียงได้เนาะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าใครดูแล้วเนี่ย รู้สึกว่าอยากจะฝึกให้มากกว่านี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์บอกเข็มไปว่า เออทำคลิปแบบนี้ดีกว่า คือทำเป็นโพสต์มาแล้วก็ออกเสียงให้ฟังด้วย ตีไมค์อีกแล้วทำเป็นโพสต์มาแล้วก็ออกเสียงให้ฟังด้วยจะดีกว่านะคะ ก็ลองคอมเมนต์ดู เพราะว่าเข็มก็เข้าใจว่ายังมีอีกหลายคนที่เพิ่งเริ่มเรียนแล้วก็ไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไง เออเข็มแนะนำว่าให้ลองไปเรียนในคลิปพื้นฐานก่อน แล้วก็ถ้ามาอ่านแล้วยังอ่านไม่รู้หรือว่ายังไม่ชัวร์อีกอยากให้เข็มทำคลิปแบบนี้ให้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ว่าขอคลิปแบบนี้อีกเนาะโอเคค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าสงสัยคำไหนก็ไปคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเข็มจะเอามาทำเป็นคลิปออกเสียงแบบนี้ให้ อย่าลืมนะคะทำคลิปออกเสียงให้แล้ว ถ้าทุกคนอยากจะได้ประโยชน์สูงสุดจากคลิปนี้ ทุกคนต้องออกเสียงตามเข็มออกเสียงไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีลองอ่านมาก่อน ลองอ่านเสร็จปุ๊บแล้วก็มาลองฟังดูว่าเอ้ยออกเสียงตรงกันหรือเปล่า จะได้เป็นการทำความเข้าใจไปด้วยนะคะ โอเคนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว อันยอง